จ้ามื้อนี้เพ็ญก็สิพามาทำความสะอาดเครื่องเงินเนาะค่ะเนาะสังเกตเบิ่งว่าเครื่องเงินเฮาที่เก็บไว้โดนๆเนาะค่ะเนาะมันก็จะมีสีคล้ำเป็นยางปีเนาะค่ะเนาะเป็นยางปีกล้วยเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบในเครื่องเงินเครื่องประดับเนาะค่ะเครื่องประดับตกแต่งในเป็นแบบ เป็นเงินเนาะค่ะเนาะกะ มาเบิ่งวิธีเนาะค่ะมามาเบิ่งวิธีทำความสะอาดเครื่องเงินเนาะค่ะเนาะว่าเพ็ญสิมีวิธีใดเนาะค่ะเนาะก็วิธีง่ายๆค่ะ กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะกะสิมาเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เป็นประจำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มักมักเครื่องเงินมักสะสมเครื่องเงินเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นเอาออกมาแล้วก็ล้างขัดเนาะค่ะเนาะเฮาอยากใส่ตัวใดที่ว่าแบบเก็บไว้โดนๆแล้วมันดำเนาะค่ะเนาะพอดำปึ๊บแล้วมันก็กะสิบ่งามตาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลย เออเอาออกมาล้างโดนๆออกมาล้างเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะจ้าไปเบิ่งวิธีล้างกันเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นน้ำเปล่าเนาะค่ะเนาะสิเป็นน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกก็ผสมกับน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่ะเฮาก็สิแช่ประมาณ ห้านาทีเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปแช่ไปเลยจ้ะ แช่ลงไปในน้ำมะขามเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็น คนที่ มักสะสมเครื่องเงินเนาะค่ะเนาะ มักสะสมเครื่องเงินแล้วก็เพิ่นก็ต้องเอาออกมาล้าง ออกมาล้างดูๆเนาะค่ะเนาะเพื่อให้เขา มีความ แวววาวแล้วก็ ขาวอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเครื่องเงินเฮาไว้แล้วมันสิส่วนมากนี่เขาเจ้าน่ะ สิเป็นยางปีเนาะค่ะเนาะสิออกดำๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็บัดนี้เพิ่นก็เลยออกมาทำความสะอาดโดนๆก็เอาออกมาทำความสะอาดเทื่อหนึ่งจ้าจ้าเดี๋ยวเฮาก็แช่ไว้ประมาณห้าถึงสิบนาทีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งค่ะว่าเขาสิสะอาดบ่เนาะจ้ะเนาะ เนาะค่ะเนาะเวลาที่เพิ่นกำหนดห้าถึงสิบนาทีเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเขาสิออกส่ำใดเนาะค่ะเนาะสิมีความแวววาวขึ้นเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่รักเครื่องเงินเนาะค่ะเนาะสะสมเครื่องเงินเครื่องประดับเป็นเงินเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อ่าใช้วิธีนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอแนะนำง่ายๆเนาะค่ะเนาะก็ใช้กาบะขามเปียกที่อยู่นำบ้านนำครัวเฮานี่เนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ไปเสียค่าอิหยังมากมายเนาะจ้าจ้าก็เบิ่งค่ะก็มีความแวววาวขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าสำหรับผู้ใดที่รักเครื่องเงินก็แบบนี้ก็สามารถใช้แบบเพ็ญได้เนาะค่ะเนาะจ้าล้างเฮาก็บ่ต้องไปใส่อิหยังหลายเนาะค่ะเนาะก็ ใส่แค่มือเฮาถูเบาๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเฮาไปใส่อิหยังแบบอ่าถูถูเขาขัดแรงๆเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นแบบ ที่ที่เขาลงยาไว้ดำๆนี่เนาะค่ะเนาะก็สิหลุดออกเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นทำลายเครื่องประดับของเฮาจั่งซี้เนาะจ้าเนาะสำหรับที่แบบนี้ที่เพ็ญใช้ประจำเนาะค่ะเนาะใช้ใช้ล้างประจำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยเนาะค่ะเนาะ สิพันกันแทะ จ้ะอันนี้ก็จะเป็นสร้อยเนาะค่ะเนาะก็ใส่ แช่ไว้เนาะค่ะเนาะใส่ก็ออกเบาๆถูเบาๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาก็สิมีความ แวววาวขึ้นเนาะค่ะเนาะ จ้าบัดนี้เราก็เอามาแช่น้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะมาแช่น้ำอุ่นที่อุ่นๆหน่อยๆนะคะเด้ออย่าไปอุ่นอย่าอย่าอย่าร้อนแรงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็เอาแช่เลยจ้ะ ค่ะ สังเกตเบิ่งว่าเขาสิมีความแวววาวขึ้นเนาะค่ะเนาะ มีความเงาขึ้น ค่ะ น้ำเนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็เฮาก็เอาผ้าเนาะค่ะเนาะ ผ้าสะอาดเนาะค่ะเนาะ ผ้าสะอาดเนื้อนุ่มๆเนาะค่ะ มาเช็ดให้แห้งค่ะ ผ้านี่ก็สามารถหาได้อยู่นำเรือนเฮานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ผ้าก็ผ้าเป็นเสื้อผ้าเฮาที่นุ่มๆเนาะค่ะเนาะ ที่สะอาดเนาะค่ะเนาะ ก็มาเช็ด เช็ดเบาๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ่ให้เขาเป็นรอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปอ่านี่ก็เพ็ญก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ เพ็ญก็มาทำความสะอาดเครื่องประดับเนาะค่ะเนาะ เครื่องเงินที่ผู้ใดที่ได้ชื่นชอบในการรักเครื่องเงินเนาะค่ะเนาะ เป็นเครื่องประดับเงินเนาะค่ะเนาะก็มาทำความสะอาดให้เบิ่งเนาะจ้า เพิ่นก็สิได้ใช้ผ้าถูเบาๆเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปใช้แปรงอิหยังแบบ อ่า ไปถูแรงๆเพิ่นก็ย้านแบบลายเขาเป็นเป็นรอยขีดรอยหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ